คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สายของคุณติ๊งโน้ตสายที่ 8 ครับ คุณติ๊งโน้ตมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณติ๊งโน้ตที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยได้เข้าไปพัวพันกับสิ่งไม่ดีครับ จนทำให้ได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ 19 ปีที่ผ่านมา คุณติ๊งโน้ตมาพร้อมกับเรื่องทาสยานรก มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 8 กับสายของคุณติ๊งโน้ตกันเลยครับ สวัสดีครับคุณติ๊งโน้ต
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณติ๊งโน้ตตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
สวัสดี โทรมาจากอำเภอหาดใหญ่ครับ
อยู่ที่หาดใหญ่สงขลาฝนตกไหมครับเนี่ย
ไม่ครับเพิ่งเล่นดนตรีเสร็จครับพี่แจ๊ค
ไม่ตกเลยแต่เพิ่งเล่นดนตรีเสร็จ
ครับ
เป็นนักดนตรี
แล้วก็มา standby รอเลยใช่ครับทำเพลงอะไรอยู่ด้วยครับ
โอเคโอเค
ก็สวัสดี
ครับครับ
สวัสดีสมาชิกชาวแก๊ง The Ghost Radio ทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม นะฮะคุณติ๊งโน้ตกับผมนี่อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอให้ผมพาเข้าเรื่องก่อน
ครับ เรื่อง ครับตื่นเต้นครับครับ
นะฮะ ใจเย็นใจเย็นสบายสบายเรามาคุยกันเพื่อคลายความตื่นเต้นก่อนไง คุณติ๊งโน้ตกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครับพี่แจ๊ค ใช่ครับ
และปกติอยู่ที่นู่นเนี่ยติดตามฟังรายการเป็นประจำไหม
ฟังทุกคืนเลยครับถ้าไม่ได้ฟังนี่คือแบบนอนไม่หลับเลยครับ
คือฟังย้อนหลังด้วยแล้วรายการสดฟังไหม
สดฟังฟังครับถ้าฟังทันนะครับแต่ว่าถ้า ไม่มีโอกาสฟังสดก็จะฟังย้อนหลังแทนครับ
แสดงว่ามีงานเล่นดนตรีเนี่ยทุกคืน
ใช่ครับพี่แจ๊ค
โอเคโอเคสบายสบายคุณติ๊งโน้ตไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตัวเอง ค่อยๆเล่าเล่าช้าๆจากข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้รับมาโอเคเหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อ19ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณติ๊งโน้ตอาจจะไปพัวพันกับบางสิ่งที่มันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นถือว่าเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์อย่าไปทำตามอย่างเด็ดขาด
ครับ ใช่ครับผมอยากให้เป็นวิทยาทานสำหรับ
อืม อืม
คนฟังนะครับ
อืมโอเคโอเคมาคุณติ๊งโน้ตครับเรื่องนี้เป็นยังไง
ครับ ก็ ครับก่อนอื่นผมต้องขอแก้ไขก่อนนะครับคือหลังจากที่ผมนั่งนับปีปีดูแล้วมันประมาณ
อืม
17 ปีที่แล้วครับไม่
ครับ
ประมาณ17 ถึง 19 ปีเนี่ยผมจำระยะเวลาไม่ได้
ไม่เป็นไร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 17หรือ 19 ก็ได้
แต่ว่าเรื่องนี้
อืม
เป็นคดีดังระดับประเทศนะครับ
อืม
ออกหนังสือพิมพ์แต่ว่าผมจะใช้นามสมมุติทั้งหมดนะครับในเหตุการณ์นี้นะครับ
อืม อันไหนที่เล่าได้เดี๋ยวนะคุณติ๊งโน้ตอันไหนที่เล่าได้ก็เล่าอันไหนที่คิดว่าเล่าแล้วมันจะมีผลกระทบกับใครก็แล้วแต่เราละไว้นะ
เรื่องที่จะ ครับไม่ผมคัดเรื่องมาแล้วครับที่พอดีทีมงาน
โอเค อืม
คือ จากเรื่องนะครับเป็นประสบการณ์ที่ว่าผม
อืม
เป็นของตัวผมเองเลยนะครับที่ว่าผมเคยหลงผิดผมอยากจะฝากเตือน
ครับ
พี่ๆน้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับว่าอย่าไป ริลองอบายมุขเด็ดขาดนะมันส่งผลเสียนะครับ
อืม อืม ครับ
เหตุการณ์นี้ขอเอ่ยก่อนนะครับว่าทุกอย่างมันเป็นตัวละครสมมุติใหม่หมดนะครับเพื่อไม่ให้ส่งผลต่อผู้เสียสูญเสียและรูปคดีนะครับ
อืม ครับ
เหตุการณ์ที่จะเล่าเป็นเหตุการณ์เกิดที่จังหวัดสงขลานะครับ
อืม
สมัยนั้นผมยังอายุประมาณ11ขวบได้ครับพี่แจ็ค
ครับ
ตอนนั้นผมยังเรียนประมาณป.5 ได้ครับพี่แจ็ค
อืม
สมัยนั้นพี่แจ็คจำได้ไหมครับยุคสมัยนั้น โทรศัพท์ผมใช้ไปโรงเรียนเป็น3310นะครับแบบ
อืม
ยังไม่มีเทคโนโลยีแบบสมัยนี้ไม่มีการติดต่อสื่อสารที่
ครับ
รวดเร็วแบบสมัยนี้ครับ
ครับ
แล้วเวลาผมโรงเรียนอ่ะแม่ไปโรงเรียนครับแม่ของผมจะไปส่งทุกครั้งที่ผมไปเรียน
อืม
แล้วสมัยนั้นการบูลลี่ในสังคมไทยสมัยในห้องเรียนมันยังมีกันอยู่ครับ
อืม
ครับแล้วก็เหมือนกับว่าผมไปเรียนแล้วผมเดินรุ่นพี่รีดไถเงินอะไรแบบนี้ครับพี่แจ๊ค
อืม
โดนรุ่นพี่รีดไถเงินจนแบบ จนถึงวันหนึ่งที่เราทนไม่ไหว
ครับ
ครับแบบเหมือนว่ามารีดไถผมวันละ10 บาทบ้าง20 บาทบ้างแล้ว
อืม
ยุคนั้นจานข้าวจานนึงก็ประมาณ15 บาท20 บาท
อืม
แล้ว ผมได้เงินไปโรงเรียนวันละ30 บาทนะครับ
ครับครับ
แล้วทำให้ผม ต้องกินหมูย่างอย่างเดียวนี่แล้ว
อืม
คือจะมาเริ่มเหตุการณ์เราจะเลือกเข้าเหตุการณ์แล้วนะครับคือ
อืมๆๆๆเข้าเหตุการณ์ดีกว่า
หลังจากที่ผมโดนไถเงินนะครับ
อืมๆ
ครับหลังจากที่ผมโดนไถเงินคือผมหาวิธีคือผมไป รู้ผมจะมีเพื่อนสองกลุ่มนะครับผมจะเล่าก่อนผมจะมีเพื่อนที่เรียนในโรงเรียนด้วยกัน
อืม อืม
กับเพื่อนที่รู้จักกันที่ร้านเกมครับ
ครับ
เพื่อนที่รู้จักกันที่ร้านเกมนี่คือสมัยก่อนจะเป็น เด็กนักเรียนที่ว่าต่างโรงเรียนครับ
อืม
บางคนก็ไม่เรียนหนังสือ บางคนก็ หลงผิดอะไรแบบนี้ครับพี่แจ๊คแล้วก็
ครับ
ตอนนั้นผมพาเพื่อน ที่ชื่อนามสมมุตินะครับนายเกม
อืม
ผมพานายเกม ไปทวงตังค์ครับที่ถูกไถ
อืม
แล้วก็นายเกมพาเพื่อนพาอะไรไปจนไม่มีใครกล้าขายตังค์ผมอีกครับแล้วก็ถึงผมหลงผิดผมคิดว่าในการที่ผมอยู่กับกลุ่มคนกลุ่มนี้
อืม อืม
จะทำให้ คนนั้นนับถือผมคน
อืม
จะยกย่องผมอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
หลังจากนั้นผมเริ่มคบเพื่อนที่ร้านเกมมากกว่าสนใจเรื่องการเรียนครับ
อืม
จนผมเริ่มเกเรหนักขึ้นทุกวันครับพี่แจ๊ค ผมเริ่ม หลงทางไปคบเพื่อนที่หลงผิดกับอบายมุขแล้วก็สิ่งไม่ดี
ครับ
แล้วมันจะมีสถานที่หนึ่งนะครับพี่แจ้งมันเป็นบ้านร้างครับเป็นที่หนีเรียนของเด็กนักเรียนสมัยนั้นนะครับ
อืม ครับ
นักเรียนชอบ มานั่งเรียน ที่หนีเรียนนะครับมาจากหลากหลายโรงเรียนมา
อืม
ทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับพูด
ครับ
ขอพูดครับไม่อยากใช้คำรุนแรงแต่ว่าขอว่ามาทำสิ่งที่ไม่ดีกัน
อืม
เป็นการอบายมุขครับ แล้วผมตัวผมเองนะผมไม่ได้ยุ่งนะครับแต่ผมแค่
อืม
อยู่ในกลุ่มนั้นเฉยๆ
อืมอืม
แล้วก็ ซึ่งพวกกลุ่มคนพวกนี้ครับเวลาเลิกเรียนนะครับจะมาที่บ้านร้างกัน ทุกวันครับ
อืมอืม
จะมาที่บ้านร้างกันทุกวันแล้วก็จนมีเหตุการณ์นึงครับพี่แจ็คที่ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญเลย
ครับ อืม อืม
คือผมเนี่ยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับรุ่นพี่ในโรงเรียนครับ
ครับ
แล้วผม ตามนายเกมจะไม่ให้มาช่วยผมครับ
อืม
เพราะว่านายเกมเขามีเพื่อน ที่อยู่นอกโรงเรียนอะไรแบบนี้แบบเหมือนกับต้องมองว่าผมสู้ไม่ได้ครับพี่แจ็คตอนสมัยผมเด็ก
ครับ ครับ
แล้วนายเกม พ่อแม่นายเกมบอกว่านายเกมหายตัวไปหนึ่งวันแล้วครับ
อืม
นายเกมหายตัวไปหนึ่งวันแล้วแล้วก็เขาแจ้งความแล้วครับ
อืม
ก็ พ่อแม่นายเกมก็ตามหานายเกมครับ จนจ้างต้องเหมือนกับว่าจ้างเหมือนกับนักสืบอะไรแบบนี้ด้วยครับ
อืม
แล้ว พ่อนายเกมนะครับฝันนะครับฝันทุกวันเลยครับ
อืม อืม
ฝันว่า ลูกตัวเองนะครับมาหาในลักษณะที่แบบ
อืม
มีผิวหนังไม่เกรียม
อา
มีผิวหนังไม่เกรียมแล้วก็มาแบบ ตัวสั่นนะครับ
อา
มาเดินมาตัวสั่นแล้วก็ มี ร่องรอยผ่าบริเวณร่างกาย
ครับ
มาตัวสั่นแล้วก็บอกในสั่นมาบอกพ่อว่าพ่อครับผมหนาวครับพ่อครับผมร้อนครับ
อืมอืม ครับ
พ่อครับผมหนาวแล้ว พ่อเขาก็คิดว่าคงฝันไปอะไรแบบนี้จน พ่อเขาฝันหลายๆคืนนะครับ
อืม
พี่แจ็ค
อืม
จนพ่อเขาฝันหลายๆคืนแล้วพ่อเขา เหมือนกับ ว่า สงสัยในคดีนี้ด้วยครับว่า
อืม
นายเกมมันหายไปไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะนายเกมเป็นห่วงอย่างลุกลี้ลุกลนเลยครับช่วยให้หลายหน่วยงานช่วยกันตามหา
อืม
เขาทำทุกวิถีทางเลยครับพี่แจ็คแม้กระทั่งไสยศาสตร์
ครับ
หรือว่าร่างทรงครับแต่ก็ไม่พบนายเกมเลยครับ
อืมอืม
ตอนแรกผมก็คิดว่านายเกมออกจากบ้านครับ เลยไม่ได้คิดอะไรมาก จนผ่านมาประมาณอาทิตย์ที่3ได้ครับพ่อเอานายเกมฝัน
อืม
แต่ฝันครั้งนี้เป็นฝันที่ชัดเจนมากครับ พ่อนายเกม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพ่อนายเกมเขาฝันแบบยังไงอันนี้ไม่ได้ไปถาม
อืม
พ่อนายเกมส่วนตัวคือไม่กล้าไปตอกย้ำความรู้สึกเขาอะครับ
อืม
คือหลังจากที่พ่อนายเกมตื่นมาครับเขารีบพาญาติญาติ ช่วยกันไปตามหานายเกมตามความฝันครับ
อืม อืม
ซึ่งมันจะมีสวนยางพาราครับพี่แจ็ค
อืม
ที่สงขลาครับ มันจะอยู่ถัดจากบ้านร้างไปประมาณ5 กิโลเมตรครับพี่แจ็ค
อืมอืม
มันจะเป็นสวนยางพาราที่เขาเรียกว่าสวน ต้นยางแก่ครับคือสวนยางพาต้นยางพาราที่ไม่สามารถ
อืมอืม
กรีดยางได้แล้วครับ
ครับ
คือจะไม่มีคนมา
อืม
ป้วนเปี้ยนอะไรแถวนั้นเลยครับแล้วก็มันจะมี
ครับ
บ่อน้ำอยู่
อืม
บ่อน้ำพี่แจ็คนึกภาพออกไหมครับบ่อน้ำเหมือนสมัยก่อนนะครับที่ว่า
ครับ
เป็นบ่อน้ำลึกๆก็ต้องใช้เชือก ผูก
นึกออกนึกออกอืม
ครับเพื่อที่ว่าจะปักลงไปครับ
อืม
มันมีโซฟานะครับ มันมีโซฟานะครับ
อืม
มีรอยไหม้อยู่ครับ
อืม
แล้ว เขาก็สงสัยว่า ทำไมโซฟาจะปิดปากปล่องอยู่
อืม
แล้วเขาเอาโซฟาออกครับพี่แจ๊ค
ครับ
พอ เอาโซฟาออก ก็เจอกับ เป็นที่นอนครับก็มีรอยไหม้เหมือนกันครับ
อืม อืม
แล้วก็พอเอาออกมาอีกทีนึงเจอเป็นร่างของนายเกมครับ
อืมเดี๋ยวถ้าคุณติ๊งโน้ตสามารถพูดเต็มเสียงกว่านี้ได้ไหมฮะตอนนี้คุณติ๊งโน้ตเหมือนพูดในลำคอนิดนึง
ครับ
อ่าโอเค
ได้ยินชัดไหมครับพี่แจ๊ค
ได้ยินชัดแต่คุณติ๊งโน้ตต้องพูดเต็มเสียง สัญญาณอ่ะดีมากโอเคโอเคอย่าพูดในลำคอเพราะว่ามันจะดูเหมือนมันฟังยาก
โอเคครับ โอเคครับ
อ่ะเสียงพูดแบบนี้เลยดีมาก
โอเคครับ ครับ
อืม
คือ หลังจากที่ไปที่บ่อน้ำใช่ไหมครับพี่แจ๊คก็มีพบกับ
อืม อืม
ที่นอนที่มีรอยไหม้มีโซฟาที่มีรอยไหม้แล้วเขาก็
อืมอืม อืม
ช่วยกันดึงขึ้นมาครับแล้วก็พบ
อืม
ร่างของนายเกมครับพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็ร่างนายเกมอ่ะแบบ ตัวดำไหม้เลยครับ
ถูกเผาอยู่ในบ่อ
ไหม้แบบ ใช่ครับพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
แล้ว พ่อของนายเกมอ่ะ
อ่า
ช็อกเลยครับเพราะว่าจำกางเกงของลูกตัวเองได้ครับ
ครับ
นายเกมเป็นร่างที่ไม่มีวิญญาณนะครับหลังจากนั้นรถพยาบาลมาที่ถูกหลักฐานอะไรก็มาครับพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
แล้วก็ มีการตรวจนิติเวชร่างกายนะครับ
อืม
แล้วก็พบว่ามีแผลฉกรรจ์นะครับจากการโดนแทงด้วยของมีคม
ครับ
จำนวน21แผลนะครับ ถูกแทง21แผลก่อน
อืม
ที่ว่าจะถูกเผาอำพราง
ครับ
แล้วก็มี รอยผ่าร่างกายนะครับ
อือหือ
บริเวณช่วงท้องนะครับ
อืม
และ มีการตัดกระเพาะอาหารครับ
ครับ
และลำไส้ออกมา
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นคือเจอสิ่งเสพติดอยู่ในลำไส้ครับ
อืม
เจออบายมุขอะครับพี่แจ็คเจออบายมุขอยู่ในลำไส้ครับ
ครับครับเข้าใจเข้าใจอืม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 
และผู้คนที่เขาก็ตกใจว่า
อืม
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็เรื่องขึ้นก็พาดข่าวหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศเลย
อืม
ต้องให้นายกินติดใจการเสียชีวิตเลยใช่ไหมครับก็เลยให้ที่ตำรวจที่ทำคดี
อืม คุณติ๊งโน้ตคุณติ๊งโน้ตเสียงพูดเต็มเสียงเหมือนเดิมจากตอนแรกที่เราคุยกัน
สืบสวน ครับ
เอออย่างนี้เลยอืมอืม
ครับ เขาพบพิรุธจุดหนึ่งครับคือ
ครับ
วันที่นายเกมไม่มาเรียนครับพี่แจ็ค
อืม
มีเพื่อนนายเกม4 คนครับ
ครับ
ที่ว่าไม่ได้มาเรียนด้วย
อืม
เขาจึงเชิญไปสอบปากคำครับพี่แจ็ค
ครับ
ปรากฏว่าทุกคน มี ปัสสาวะสีม่วงครับ
อืมอืม
แต่ว่าไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิด ในคดีฆาตกรรมอะไรแค่เชิญมาสอบปากคำแต่ว่าเขาตรวจ
ครับ ครับ
DNA หมดเลยเก็บ
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
ครับ
เพื่อใช้ในการสืบพยานหลักฐานนะครับจนตอนหลัง
อ่า
เขาก็ตรวจ DNA จนเขาทราบว่า หนึ่งในคนใน4 คนนี้ครับ
อืม
ยอมสารภาพเป็นฆาตกรครับ
ครับ
ให้การจำนนต่อหลักฐานครับพี่แจ๊ค
อืม
และแบบคำสารภาพจาก เด็กพวกนั้นนะครับ
อืม
ตำรวจกับพ่อแม่นายเกมถามว่าทำไมถึงต้องฆ่านายเกม
อืม
กลุ่มคนแทงบอกว่า นายเกมนำ สิ่งไม่ดี
อืม
ใส่ถุงมาครับ
อืม
มาที่ปริมาณเยอะแล้วเหมือนกับว่ามาไม่แบ่งเพื่อน
อืม
และด้วยฤทธิ์ของมันนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
คนที่ติดมันทำได้ทุกอย่างครับเพื่อได้มาครับ
อืม อืม
จน เกิดการยื้อแย่ง ซอง
อืมอืม
สิ่ง อบายมุขกันครับ
ครับ
แล้วนายเกมเอาถุง ที่ใส่ของที่ไม่ดีครับกลืนเข้าปากไป
อืม
เพื่อไม่ให้เพื่อนนั้นแย่งได้ครับเพราะนายเกมจะได้ไปล้วงออกทางทวารหนัก
อืม ครับ
เพื่อไปใช้คนเดียวที่บ้านครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่ามายั่วเพื่อนนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วด้วยอาการของคนที่ติดสิ่งเสพติดหรือสิ่งไม่ดีครับคนพวกนี้ยอมแม้กระทั่งลุมแทงเพื่อนตัวเองครับ
อ๋อ อืม ครับ
คือนายเกมโดนลุมแทงครับแล้วก็
อืม
โดนกรีดร่างกายนะครับบริเวณลำท้องเพื่อเอาสิ่งอบายมุขนะครับ
อืม ครับ
ออกมาใช้ ครับแล้วจน
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ถามว่าได้ใช้อบายมุข
อืม
จากการสังหาร ตอนไหนหลังจากสังหารแล้วหรือกลับเอาไปใช้ที่บ้าน
อืม ครับ
ทั้งสี่คนให้การว่าใช้สิ่งเสพติดจนหมดก่อนครับ
อืมอืมอืมโอเคตรงนั้นไม่ต้องลง detail ตรงนั้นช่างมันเรื่องนี้ไม่เอาดีกว่าอืมเอาเรื่องที่มัน
ครับใช้อบายมุขจนหมดก่อน
เออ อืม
จึง
อ้าว
นำร่างไปอำพรางครับ
อืมอืม
ที่บ่อน้ำ
ครับ
แล้วก็ใช้โซฟากับที่นอนทับและจุดไฟเผาครับ
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็โดนโทษ ติดคุกครับจำคุกพี่แจ็ค
ครับ ครับ
ถ้าจะไม่ผิดก็10 กว่าปีนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าแต่ละคนยังเป็นเยาวชน และ มันก็เกิดเรื่องครับพี่แจ็ค
อืม
จำเลยคนที่หนึ่งเอาเป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับ
ครับ
เป็นสาวทอมนะครับที่ร่วมฆ่าในเกม
อืม
นะครับ คืออยู่ใน เรือนอยู่ใน เหมือนกับสถานพินิจอะครับ
อืม
เอาแต่อาละวาดบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากลัวแล้วเกม
อืม
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามากลัวแล้วเกม
ครับ
จนแบบเหมือนกับว่าผู้คุมมาพบอีกทีครับ
อ่า
เขาเอากางเกงเขาครับผูกคอ ตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
คนแรกคือเหมือนกับว่ามันทำนองเหมือนนายเกมไปหลอกหลอนนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วจำเลยที่สองนะครับนายแบงค์นามสมมติก็คนนี้ก็ฝันถึงนายเกมบ่อยครั้งครับ
อืม ครับ
แล้วก็ แต่ว่าเขาฝันถึงตอนที่เขายังอยู่ในสถานพินิจนะครับ
อืม
แล้วก็จุดจบของเขาก็คือเขาโดนแทง
ครับ
ในสถานพินิจตายหลังจากตัดสินคดีเพียงไม่กี่เดือน
อืม ครับ
ส่วนจำเลยที่สามนะครับนายโก้นะครับนามสมมตินะครับตอนนี้ครับคือเป็นบุคคลวิกลจริต
อืม
ครับ
อืม
กลายเป็นบุคคลวิกลจริตคือ เขาบอกว่าเขา เห็นนายเกมมาขี่คอตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วตัวนายเกมเหม็นไหม้
อืม
แบบกลิ่นไหม้ดีเข้าจมูก
ครับ
แล้วก็ต้องกินยาตลอดมีอาการหลอนถึงนายเกมบ่อยครั้งครับ
อืม
แล้วก็จำเลยคนที่สี่ปัจจุบันนะครับพ้นโทษนะครับเป็นพระสายป่าธุดงค์
ครับ อืม
ที่จังหวัด สุราษฎร์ธานีครับตั้งแต่พ้นโทษออกมา
อืม
จำเลยคนที่สี่ ก็ ไม่เคยสึกอีกเลยครับ
อืม
ส่วนในกรณีผมก็ เคยฝันถึงนายเกมครั้งนึงนะครับแต่ว่าเขามาในสภาพดีนะครับพี่แจ็ค
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าเขามา แต่ผมไม่เห็นขานะครับแต่ว่าเขาไม่มีการพูดไม่มีการอะไร
อืม ครับ
เหมือนเราชวนคุยด้วยแต่ในฝันเขาก็ไม่ได้ชวนคุยด้วยครับ
อืมอืม
แต่ว่าสีหน้าเขาดูเหมือนเศร้าๆหน่อยครับพี่แจ็ค
ครับ
ดังนั้นหลังจากที่ ทั้งสี่คน เหมือนกับได้รับเวรกรรมไปแล้วครับผมก็ไม่เห็นไม่ฝันถึงนายเกม
อืม
อีกเลยพ่อแม่นายเกมก็ไม่ฝันถึงนายเกมอีกเลยครับ
ครับ ครับ
ผมเลยอยากจะออกมาเตือนแฟนคลับ The Ghost Radio ทุกท่านนะครับให้ดูแลบุตรหลานนะครับให้
อืม อืม
คอยดูพฤติกรรมลูกหลานให้ดีนะครับอย่ามายุ่งกับอบายมุข
อืม อืม
ผมขอฝากเรื่องนี้เป็นวิทยาทานเพื่อให้ตระหนักถึงความน่ากลัวของอบายมุขและก็เวรกรรมนะครับพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ครับ
อืม
เรื่องประมาณนี้ครับ
อ่ะโอเคเท่ากับว่าเรื่องเนี้ยเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันคุณผู้ชมผู้ฟังครับคุณติ๊งโน้ตเนี่ยก็เคยอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เขาก็ ไปใฝ่หาในสิ่งที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับปรากฏว่าเพื่อนคนหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เหมือนเป็นหัวโจกเลยเนี่ยวันดีคืนดีหายไปติดต่อไม่ได้ ทางบ้านก็ติดต่อไม่ได้ใครก็ติดต่อไม่ได้จนกระทั่ง คุณพ่อเขาอ่ะเขาฝันก่อนฝันว่าเอ๊ะเห็นลูกตัวเองมาแต่ลูกตัวเองมาขอความช่วยเหลือบอกหนาวแต่มาในสภาพคือตัวไหม้นะแล้วบอกว่าหนาวตัวไหม้แล้วบอกว่าหนาว มาอย่างเงี้ยอยู่หลายๆครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความฝันเนี่ยมันจะสื่อถึงอะไรกับทางคุณพ่อเขาอะนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับคุณติ๊งโน้ตบอกว่า คุณพ่อเขาเนี่ยฝันอะไรก็ไม่รู้แต่พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยระดมญาติทุกคนเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปตรงจุดนี้หน่อยซึ่งมันเป็นเหมือนกับป่ายางเก่าที่ไม่ได้ใช้กันแล้วเป็นป่ายางแก่นะครับตรงบริเวณไอ้ป่ายางเนี้ยมันมีบ่อน้ำหนึ่งซึ่ง มันห่างไกลจากผู้คนไม่ค่อยมีคนเข้าไปปรากฏว่าไอ้ตรงบริเวณปากบ่อน้ำอ่ะมันมีความผิดปกติอยู่ก็คือมันมีร่องรอยของ โซฟามีร่องรอยของที่นอนที่มันไหม้ติดไฟอยู่ก็เลยเฮ้ยตรงเนี้ยมันแปลกๆแล้วก็น่าจะตรงกับความฝันของคุณพ่อคุณเกมถูกไหมคุณติ๊งโน้ต
ใช่ครับ
เอาก็เลยไป
พ่อคุณเกม
เขาก็เลยไปลื้อดูปรากฏว่าเจอศพ ของคุณเกมเนี่ยโดนเผาอยู่ในบ่อน้ำนั้นตรงกับความฝันที่คุณพ่อเนี่ยเขาฝัน นะครับก็เลยมีการไปสืบสาวราวเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าสืบไปสืบมาก็กลุ่มแก๊งเพื่อนเขาแหละก็ลงมือฆ่าจากนี่แหละฮะไอ้เรื่องของสิ่งไม่ดีที่เข้าไปพัวพันนี่แหละ แต่หลังจากนั้นเนี่ยครับแต่ละคนที่ทำคุณเกมอ่ะก็โดนเข้าไปในสถานพินิจไปติดคุกใดๆก็แล้วแต่นะครับค่อยๆตายไปทีละคนคนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะกลัวอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เอาแต่เพ้อบอกเกมกลัวแล้วเกมอย่าทำเลยแล้วก็ผลสุดท้ายตัวเองก็ฆ่าตัวตายคนที่สอง
ใช่ครับ
ก็มีอันเป็นไปคนที่สามวิกลจริต ถูกไหม
ใช่ครับการต้องกินยาตลอดชีวิตเลยครับ
คนที่สี่ออกมา
นายโก้ครับ
ไม่เป็นอะไรแต่ต้องบวช ตลอดชีวิตจนทุกวันนี้ก็ยังบวชอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่า
ใช่ครับเป็นพระสายป่าธุดงค์มีชื่อเสียงด้วยครับตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนที่บวชเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยบรรเทา ในสิ่งที่เขาทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไงเพราะว่าการฆ่าคนหรือว่าการไปยุ่งกับของอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ อย่างว่านะมันเป็นเวรเป็นกรรมมันเป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษไปหมดแล้วไง
ใช่ครับพี่แจ็ค
แต่ผลสุดท้ายบทสรุปของเรื่องนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปนะจุดที่คนนี่แหละครับที่เราอะไป ใฝ่ไปยุ่งกับ สิ่งไม่ดีกันเอง ถูกไหมถ้าเรามี
ใช่ครับ
สังคมที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีความคิดที่ดีเราจะไม่หลงไปเป็นทาสของยาเสพติดแล้วเหตุการณ์ต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าแน่นอนครับไอเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเราก็ต้องย้อนกลับไปว่าอ๋อไอเรื่องของคุณเกมที่โดนทำก็เพราะกลุ่มเพื่อนเพื่อนทำไมถึงทำล่ะก็เพราะมันเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีไง ถูกป่ะ
ใช่ครับ เพราะของพวกนี้มันทำได้ทุกอย่างครับคนที่ว่าหลงพัวพันไปกับมันแล้วครับ
ถูก นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะ ผมว่าพอๆกับเรื่องของคุณไสยมนต์ดำอ่ะ อย่าไปยุ่งอย่าไปข้องอย่าไปเกี่ยวกับมันดีที่สุดน้องๆหนูๆก็ฟังไว้เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ที่ดีเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราไปยุ่งกับมันโทษนะฮะยาเสพติดไม่ตายก็ติดคุก
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับพี่แจ็ค
นะครับ
เห็นมาเยอะแล้วครับ
อ้าวได้ครับคุณติ๊งโน้ตนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณติ๊งโน้ตที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับยังมี
ทำไมเสียงมันไปไกลขนาดนั้นล่ะคุณติ๊งโน้ตกลับมาก่อน
ครับยังมีอีกครับพี่แจ็ค
เอาเสียงมาใกล้ๆก่อน
แต่ว่าเดี๋ยว เรียบเรียงมาให้ใหม่ครับ
ได้ครั้งหน้าเอาเต็มเสียงแบบนี้นะคุณติ๊งโน้ตนะ
ได้ครับอันนี้ตื่นเต้นไปหน่อยครับพี่แจ็คครั้งแรกขอยังไง
โอเค โอเค
ฝากติชมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรนักดนตรีเราไม่มีคำว่าตื่นเต้นแล้วสบายๆแล้วอันนี้เล่นตำแหน่งอะไรในเป็นนักดนตรีเนี่ยฮะเนี่ย
ผมเป็นแรปเปอร์กับ เล่นกีตาร์ครับ
เป็นอะไรนะ
แรปเปอร์ครับร้องเพลงแรปเปอร์แล้วก็เป็นมือกีตาร์ครับ
เป็นแบบแรปๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับทำช่อง
เนี่ย
YouTube อยู่ด้วยครับพี่แจ็คิ
ย่งเราเป็นแรปเปอร์เราต้องมั่นใจในการพูด คุณติ๊งโน้ต
ไม่เหมือนผมคุยกับพี่แจ็คพี่แจ็คเป็นคนดังมันนึกออกไหมผม เก่งแต่ว่ารอบหน้าผมไม่เก่งแล้วพี่นี่ผมเริ่ม คุยตอนแรกๆไงผมเก่งแต่ว่าตอนหลังๆผมเริ่มไม่เก่งแล้ว ครับ
อ้าวโอเคเนี่ยพูดเต็มเสียงแบบนี้นะครั้งหน้ามั่นใจในตัวเองนะคุณติ๊งโน้ตนะ
ครับได้ครับพี่แจ็ค
โอเค ได้ครับคุณติ๊งโน้ตยังไงขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
ขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ผมทำเพลงอยู่ใน
อ้า
YouTube ครับ
วตกลงคืออ๋อแต่จะโปรโมทอ้าวมาอ้าว
ครับก็ฝากผลงานเพลงนะครับชื่อผลงานเพลงยกทรงนะครับ
อืม อืม ชื่อเพลงว่ายกทรง
ครับ
อืม
เป็นเพลงฮิปฮอปนะครับ
อืม
ชื่อช่องติ๊งโน้ตครับติ๊งที่แปลว่าคิดโน้ตที่แปลว่าดนตรีครับ
อืม อืม
ก็ฝากแฟนคลับติดตามผลงานด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้พี่แจ็คใหม่นะครับรอบหน้าจะไม่ตื่นเต้นนะครับพี่แจ็ค
อืม โอเคเกี่ยวก้อยสัญญานะไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ครับ
โอเคอ่ะเพลงยกทรง
วันนี้รอบแรก ครับใช่ครับ
อืม เอาโอเคโอเครวนไปหมดแล้ว <laughs> คุณติ๊งโน้ตขอบคุณมาก
ครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว